สวัสดีจ้า อันนี้ก็พากันมาอยู่เฮือนแม่เอฟซีน้องมานะ เพิ่นทักหามื้อเช้า น่าจะบ่แน่ใจว่าประมาณตี 5 หรือ 6 โมง ว่ามานอนบ้านแม่บ่ว่าซั่น ก็เลยพากันตกลงกับแม่ ว่าเดี๋ยวสิมานอนนำแม่ แม่เพิ่นก็ดูแลดีดีพี่น้อง กับข้าวอาหารอิหยังนี่ โอ้ เตรียมให้เต็ม ของกงของกินบ่อึด นี่พี่น้อง นี่สิอ่อนนี่แหละนี่ บักม่วงน้อยเฮานี่ละ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เฮ็ดแจ่วคือคักพี่น้อง พู้น พี่ โอ้ มีรังมดแดงนำ พี่น้องเบิ่ง ป๊าด โอ้ย เฮ็ดส้มคือสิคัก น้ำลายแตกถ่าเลยพี่น้อง ป๊าด เบิ่งฮวงพู้น สะออนซาด ต้นน้อยๆ นี่ก็มาดกแท้ โอ้ย แค่จะอยู่เฮือนก็ไปเบิ่ง อัน พากันเมือบ้านนำมานะอะ จับหลายอยู่จ้ะ ดกพร้อม บักม่วงมันบ่เป็นจักปี ปีนี้มาเป็น แค่จะพา นี่ เซอร์เวย์เฮือนแม่เพิ่น ถามแม่เพิ่นแล้วเด้อจ้ะ ว่าแม่ถ่ายได้บ่ ถ่ายได้ลูก ถ่ายได้ ถ่ายเลย ว่าซั่น ถ่ายซุมแม่ก็ไปเบิ่งคือเก่า เพิ่นก็ว่า โอ้ ขอขอบคุณแม่หลายๆ ติดตามทุกคลิปทุกการเคลื่อนไหว ให้กำลังใจทุกอย่าง พี่น้อง ไป แม่เพิ่นเจ้าของเฮือน มาให้พักเซา ได้ยินแต่เสียงปกๆ แม่ก็เตรียมแนวกินไว้เต็มเลย เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งก่อน จะเสียงปกๆ ผู้ใดตำ <laughs> ไปชมก่อนฝีมือผู้ใด เฮ้ย เสียงอีหยังเนาะ คือปกๆ เป๊กๆ
ดีค่ะ โทษนะคะ หยัง เดียว ตำส้ม
ตำบักหุ่ง ทีแรกแม่ลาวว่าสิโชว์ฝีมือ อาพลอยว่าเดี๋ยวอาพลอยโชว์เอง อาพลอยโชว์แทน
เกรงใจแม่ เพิ่นไม่ได้กินมาแห้งแล้ว
<laughs> ป้า บ่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นตั้งแต่เช้าพุ้นบ่แม่
จ้ะ
บ่แม่นตั้งแต่เช้าพุ้นบ่ สิพากันอันนี้ไว้นี่ ทีแรกเพิ่นว่าสิอัน หากินพร้อมลูกชายเพิ่น
อ้าว ที่โทรไปก็พากันเฮ็ด
<laughs>
มื้อนั้นก็
เค็ม
แม่เราสู่ป้าก็มากินป้านำเพิ่น บ่ได้เข้ามาเฮือนใด อยู่ทุ่งนา
อันนี้ว่าลูกชายมาก็เลยมาบ่แม่
จ้า บอกกันไว้อยู่ ว่าถ้าลูกมานอนที่ให้โทรบอก
โอ้ เว้ากันไว้แล้ว
จ้า
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ซุมแพทออกจากงานมาก็แป๊บหนึ่งแม่เราก็ทักไปว่า มานอนบ้านแม่บ่ว่าซั่น ซุมแพทก็เลยถามว่า มันไกลจากงานแฮงบ่แม่ อิหยังจั่งซี้นะ คันแบบมันไกลแล้วเฮาก็มาบ่ได้จั่งซี้ เฮาย้านแบบไปบ่ทันงาน
วันที่ 15 นี่ไปเล่นอยู่ไส 15 กันทรลักษ์
แม่ แม่นบ่เธอ อ๋อ เพราะว่า
กันทรลักษ์ก็ไกล
ไกลแม่นบ่แม่
15 16 แล้วก็ 18
เออ 18 นี่ทุ่งไทร ใกล้บ้านแม่
ใกล้ๆ บ่แม่
จ้ะ แม่จอยเราว่าสิให้ไปนอนนำ เพิ่นสิไปบ่
เอ้ย 18 คันใกล้งานก็ไปคือเก่าล่ะแม่
ทุ่งไทรกับกันเหลืองมันอันนี้กันนะ
เอ้ย ลูกชายหัวตาอาบน้ำแล้ว เพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดอันแนวกินมาถ่าลูกชายตั้งแต่เช้า แต่ว่าพากันมาฮอดก็คือพากันนอนเลย <laughs> บ่ได้กิน
ต้องนอนก่อน
แม่น
ก่อน
ตกมาตื่นมาบ่าย 3 ครึ่ง นู่นนั่นนี่แล้วก็สิไปฮอดงานน่าจะประมาณ
มาทางอุทุมพรบ่
แม่นจ้ะ
สิผ่านบ้านแม่มา
แม่ผ่านบ้านแม่มาก่อน
บ้านเขาทางปั๊มน้ำมัน แม่สิขายกล้วยทอดอยู่หั่น แม่น่ะแม่จอย แม่แป้ง
เอ้ย นี่นะ อิหยังนี่ หอย ต้มหอยบ่แม่
หอย
อ๋อ ต้มบักหอย
ไอ้ซิมแล้วบ่
อันนี้ลาบปลาพี่น้อง ลาบปลา แล้วก็ต้มปลา ปลาคือเห็นมาหลายค่ะแม่ อิหยังนี่แม่ ต้มไก่บ่ โอ้ ต้มไก่บ้านเฮา เปิด ฮ้อนยังฮ้อนๆ อยู่ คักขนาด
เอาว่า 18 ไปเล่นไก่บ้านเฮา ร้าน
18 ห่างไกลจากแม่ 2 กิโล เดี๋ยว
ได้จ้ะแม่ ได้ เดี๋ยวฮอดมื้อเดี๋ยวจังทักจังคุยกัน
จ้ะ มันยังหลายอยู่
แม่น
มาเดี๋ยวนั้นเพิ่นมา มันบัดเพิ่นใส่โทรหาเพิ่น แต่ทางหาเพิ่นเพิ่นก็บ่รับ เพิ่นบ่เว้า เพราะว่าเพิ่นสิได้เว้าอยู่อาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
ส่วนเพิ่นสิได้เว้าเฮ็ด
เฮ็ดบ่ <coughs> บ่แม่นมื้อที่แม่ทักหาแคทน่ะบ่ว่าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นไปให้น่ะบ่
แม่อันนั้นแม่ไปแล้วได้น่ะไปหาเพิ่นบ่เห็น
บ่ โอ้
ไปหาอันนั้นเห็นมันกินไปแล้ววันนี้ไปหาคนบ่เห็น ก็เลยทักไปหา
บัดทีนี้แม่ทักหาแคทก็บ่แม่น
บัดนี้แม่ก็เลยเอาไปไว้อยู่นำอันเต็นท์พวกกางเต็นท์อยู่หั่นน่ะ
อื
ก็เลยเอาไปไว้ในเต็นท์
ม
โอ้นี่
บัดนี้ยามมื้อเช้ามา
กินอิ่ม
มันไกลจากบ้านบ่แม่มื้อนั้นหรือว่าไกล
ก็ไกลเติบ
เออใส่แห้งเด้อ
เอาก็เอาไปไว้ก็มาบ่หรือจั่งใด
อยู่ไส
เอาไปไว้แล้วก็ลงมา
อยู่ไส
บัดนี้ยามมื้อแลงก็กลับ
อยู่บ้าน
โอ
ไปอีก
น้องแค้
เอาไปเฮ็ดไปให้ลูกชายกินก่อน
โอ้บ้านน้องพา
แต่เขาบ่พอกัน เขาเลยพอกันอยู่บัดนี้
บัดนี้ก็เบิ่งในคลิปอยู่ลูกชายว่าบ่มักเลือด
เออ
ลูกชายว่าบ่มักเลือดบัดนี้รอบใหม่แม่ก็เฮ็ดไปบ่ใส่เลือด
<laughs>
ไปเห็นแต่ลูกคุมโป่งบัดนี้
เพิ่นไข่
เอาไปบอกกันเนาะ
อ๋อที่ว่ามือไข่
เขาไปเอากับเขาเอากับเขาไปเพิ่นก็ไข่เพิ่นก็เลยไปนอน
จักว่าลูกได้กินบ่ได้กินบัดนี้
บ่ได้เว้านำ
เพิ่นกินอยู่เบิ่งในคลิปกูไก่ให้กินยา
รอบสอง
เออ
นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดไก่แล้วก็ตำคนแล้วก็กินกูไก่เรากินเขาไปเอาเขาอยู่
นี่อ่ะพี่น้อง
บ้านของพานมาไปนั่งเล่นอยู่
ความสุขเฮาเล็กๆน้อยๆอาหารบ้านๆเฮา ต้มไก่บ้านต้มปลา
ไปนั่งเล่นไปนั่งเบิ่งเพิ่นแต่งโต
นี่ต้มไก่
ปิ้งย่างหมูบ่ปิ้งหมูบ่
ทอดหมูจ้ะ
โอ้ทอดบ่
ทอดหมู
ทอดหมู ลาบ
ไปบ้าน
ลาบปลาดุกมั้ง
ลาบ
ปลาดุกเป็นบ่แม่
แม่
ลาบปลาดุกแล้วก็นี่ อาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้ตัวนี้ หอยจูบ
แม่ว่าแม่สิงงขึ้นมาผัดเลยแต่ว่าเอ้ยเลยว่า
ต้มหอยจูบ
เอ้ยเห็นในคลิปเห็นอยู่ใส่อันนั้น
โอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นเนาะแม่
เห็นในคลิปเห็นลูกชายกิน
อันนี้
หาแต่หน่อไม้
อยู่หน้าว่าซั่นดอก
อันนี้ หาได้ไสแม่
อยู่หน้า
โอ้อยู่นะหอยนา
แม่นมันเป็นบ่อแม่เลี้ยงปลานะ
อื
บัดนี้แม่ปล่อยอันปล่อยผักบุ้ง
ม โอ้หมายความว่าซุปแคบมันเป็นเขื่อน
เดือนที่เบิ่งเลยเพิ่นไปเล่นน้ำตัวนาเพิ่น
<laughs>
ท่าคลิปท่าแต่งบ่เขาเพิ่นเครียดเพิ่นขึ้น
โอ้
ถ้าเบิ่งคลิปเพิ่นเฮาก็เห็น
เพิ่นเออแล้วก็อีกอันหนึงคือไปเห็นน้องมานาเตยล่าว่าซั่น เพิ่นหน้าเพิ่นแป้งบ่ลงหน้าจักเพิ่นจักมันเป็นจั่งใดเพิ่นว่าบ่เคยเป็นจักเทื่อ หน้ามันลอกลอกแล้วมันก็ขาววอกจั่งซี้นะแม่เมื่อคืนนี้
แม่ ว่าไปอันนั้น
บัดทีนี้
แม่ว่าไปบ้านไปอีกแดนนะ
คนเห็นทั่วประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยว่าเตยล่าเมื่อคืนนี้
เงียงแต่กระจกแล้วเพิ่นก็บ่ขึ้นเตยล่า
แม่เพิ่นก็มาจมจมอยู่ในอันเต็นท์นั่นล่ะหน้าเป็นอิหยังก็บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเพิ่นก็ว่าไป
อ่า
เอานี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ก็ตอนน้องมานาเสร็จออกมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพุ่นล่ะจ้ะ สวัสดีจ้า ไหนอภอยยืนใหม่สิ
คืออิหยัง